ตรวจน้ำตาลด้วยตัวเองใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูนะว่าใช้เวลาแค่ไหนในการตรวจระดับน้ำตาล หรือบางคนที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ใช้เวลานานแค่ไหน ถ้าเรามีเครื่องตรวจระดับน้ำตาลติดไว้ที่บ้าน เราจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยโดยการจับเวลาเลยนะคะเดี๋ยวกดจับเวลานะคะ โอเคเริ่ม ขั้นตอนแรกนะคะ อย่างที่บอกก็คือใส่เข็มเนาะระวังด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ปรับระดับแล้วดึงก้นเนาะ แล้วก็ใส่ถ่านนะคะ ใส่แผ่นตรวจ เช็ดสำลีแอลกอฮอล์นะคะ ปักลงไปเนาะใช้สำลีแห้งนะคะ เช็ดเนาะ1 ครั้งนะ แล้วก็เอาเลือดเนาะ แล้วก็รอ10 วินะคะ ลุ้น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 แล้วคนกดหยุดเวลาให้ก็ไม่อยู่ นี่นะคะ โอเค กดหยุดเวลา ไม่ถึง 1 นาทีนะคะ ทุกคนใช้เวลาในการตรวจระดับน้ำตาลปลายนิ้วให้ตัวเองนะคะ ไม่ถึง 1 นาทีนะคะ ก็สามารถทราบค่าระดับน้ำตาลด้วยตัวเองที่บ้านได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยได้ของแถมครบชุดเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องตรวจนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดของซิโนแคร์นะคะ ที่ทาง MB Shop นำมาเป็นตัวแทนนะคะ ขายตัวนี้มีอย.รับรองด้วยนะคะ ใครที่สนใจมีติดบ้านไว้ไม่ต้องเดินทางไปถึงคลินิกถึงโรงพยาบาลนะคะ ใช้เวลาตรวจไม่ถึง 1 นาทีก็ทราบค่าน้ำตาลแล้ว ใครที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ